มีโมงอยู่ไหนครับพี่
แพ้แล้วไหม
โอ้ยนิ้ว
ผมลองเลียแล้วมันยังเป็นกลิ่นจานแรกอยู่เลยของผม
ใช่ครับนั่นมือผมที่คุณเลีย สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับน้อง
กับ Shopee Foodie อีกแล้วนะคะ
มาอีกแล้วครับผม
ตื่นเต้นไหมคะ
ไม่ค่อยละเริ่มชินสนาม
วันนี้ก็จะให้ปิดตาทายอาหาร ปิดตาทั้งสองคน แล้วก็ถืออาหารคนละอย่าง แล้วก็เอาไปให้เพื่อนชิม
ได้
ใครตอบได้ก่อนชนะ พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อม
ใส่ชุดก่อน
มามีชุดให้ด้วยเหรอครับเนี่ย
ผมปิดอย่างนี้ได้ไหมครับ
แล้วจะป้อนยังไงครับเพื่อน
โอเค หมุนตัวก่อน3รอบ เริ่มค่ะ
เปื้อนมือไหมเนี่ย
อันนี้นี่ผมหยิบให้พี่โมกได้เลยใช่ไหมครับ
เอาจานให้ชิมเอาจานให้ชิม
อ๋อโอ้ย
โอ๊ย เอิร์ธเราขอโทษ ไปแล้วจานผมไปไหนแล้วไม่รู้ตอนนี้แล้วผมจะชนะได้ไงน้องเอิร์ธเขาไม่ป้อนผมอะ
ผมว่า มีโมงอยู่ไหนครับพี่
แพ้แล้วไหม
โอ๊ยนิ้วผม
อร่อยไหมพี่
เฮ้ยอันนี้ผมชอบ
ไอ้ตอบ
ใครรู้ตอบเลย
น้ำผึ้งครับน้ำผึ้งน้ำผึ้ง
ผม
พี่โมงได้คะแนนค่ะ
โอเคครับ
ครับคุณโมก คุณถือไว้คุณถือไว้นะถือไว้ดีนะ
ถือไว้ดีๆนี่
ถือไว้ดีๆครับ
มันเหลวๆแล้วหกแน่นอนเลยครับ
ของแข็งของแข็ง
ของผมไม่แข็งหนึ่งครับ
โอ้ยเล่นนิ้ว กัดนิ้วผมทำไมครับ
คอนเฟกครับ
เฮ้ย ได้ไง ไม่ได้กินเลยโอเคฝากติดตามคอนเทนต์สนุกๆนะครับผม
ยังไม่หมดอีกแล้วครับ
เฮ้ยมันไม่มีเสียงว่ะ
เฮ้ยอันนี้มันดึงๆวะพี่
เก็บมาเลยเอิร์ธ
นี่ครับพี่ ผมลองเลียแล้วมันยังเป็นกลิ่นจานแรกอยู่เลยของผม
ใช่ครับนั่นมือผมที่คุณเลีย เมจิรสพีช
โอ้โหแฟนพันธุ์แท้ว่ะพี่
เป๊ะป่ะถูกป่ะ
โอเค
เห็นไหม
แฟนพันธุ์แท้
ไหนปากอยู่ไหนอ่ะนี่ปากป่ะ
อันนี้นมผมพี่ อ๋อ มันเข้าจมูก
ขอโทษ มันคืออะไรอ่ะ
มันนึกชื่อไม่ออกว่ะพี่ชีส
เฮ้ย
ครึ่งหนึ่งฮะ
เอ้ามันมีสองครึ่งเหรอครับเนี่ย
มีคำว่าชีส
ช่างมันเถอะครับ
ครีมชีสครับผม
อ๋อ
โอเคครับ
มกถือครับ
ของผมมันไม่มีอะไรเป็นแบบเด้งๆสักอัน เค้กแน่เลยวะพี่
เฮ้ยอันนี้เดาได้
ปาก พี่โมกเจอจานเล็ก
เยอะเยอะ
เจอก็
อืม
ซอสพริก
ของคุณทุเรศแบบ อะไรวะโดนทีมงานแกล้งอีกแล้วเนี่ย
ซอสพริกเหรอครับ อ๋อ
แล้วหอยเอิร์ธอะไรอ่ะ
เป็นน้ำมะเขือเทศ
โอเค พี่โม่งชนะนะคะ
เย้ เปิดตาได้ยังครับ
ตาได้ค่ะ
โอ้โห
อย่าลืมติดตามคอนเทนต์สนุกสนุกได้ที่
Shopee Foodie TH ครับผม
ใครอยากกินของอร่อยๆแบบนี้ หาซื้อได้ที่ Shopee นะครับ